สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Star ช่วงนี้ชาวพิจิกมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะ 5 ดาบนะคะ ตามมาด้วย 5 เหรียญ ตามมาด้วย 6 ไม้ ก็ชัดเจนนะในหลายๆคู่มีเรื่องให้โกรธกันงอนกันอยู่นะคะ ในตอนนี้ 3 ไม้นะคะ Nine of Swords ก็บอกเลยว่ามาจากความดื้อความรั้นของคุณทั้งคู่ค่ะ ที่ไม่ยอมแพ้กันก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันนะ 7 ไม้เข้ามาอาจจะมีเรื่อง บุคคลที่3เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาเตาะคุณ หรือว่าคนเข้ามาเตาะแฟนคุณนะคะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้นได้นะ The Tower เข้ามาค่ะ ตามมาด้วย3ถ้วยนะ ชาวพิจิกหลายๆคนตอนเนี้ย เหมือนกับเผชิญกับปัญหาอยู่นะคะ พลังงานของ5ไม้ 3ถ้วยและ5ไม้นะคะ ค่ะโอเคค่ะ ก็บอกเลยว่า พลังงานของชาวราศีพิจิกนะ ขึ้นต้นมาเป็น The Star เหมือนว่า อีกในนึงนะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะ แล้วเป็นช่วงที่คุณนะคะ อาจจะมีคนเข้ามา ชอบคุณ หรือว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือขอโอกาสที่จะคุยกับคุณนะคะ แต่ยังไงแล้วชาวพิจิกไม่เปลี่ยนใจแน่นอนเนาะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ยังไงแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆในตอนนี้นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าชาวพิจิกในหลายๆคนนะ เป็นไปได้ว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ เหมือนใจนึงก็อยากจะ move on เหมือนใจนึงก็อยากจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้และทำมันให้ดีที่สุด รักษาประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุด ในหลายๆคู่นะคะ ชาวพิจิกก็บอกเลยว่าเป็นไปได้สูงนะว่าจะมีแขกรับเชิญเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วมันทำให้คุณกับเขาความรักความสัมพันธ์สั่นคลอนขึ้นมานะคะ มีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีเรื่องให้โกรธกัน ณ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะโกรธกันอยู่ เวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกระแวงรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่เชื่อใจ ไม่เข้าใจว่าเขาหายไปไหน เขาติดงานจริงไหม หรือเขาติดใครอยู่ มันก็อาจจะนำเป็นปัญหาเป็นประเด็นให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ พลังงานของ5ดาบ Nine of Swords ก็บอกเลยว่าเป็นพลังงานของคนแข็งกับคนแข็งเจอกันร้อนกับร้อนเจอกันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นน่ะ บางครั้งบางทีถ้าช่วงที่มีอารมณ์โมโหซึ่งกันและกันนะคะ ก็พยายามอยู่มุมใครมุมมันเนาะหายโกรธหายโมโหแล้วค่อยคุยกันนะ มันจะได้ไม่เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเนี่ยดูตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ ชาวพิจิกจะได้โกรธกับคนรักจะได้มีเรื่องมีปัญหามีที่จะทะเลาะกันแบบ อาจจะถึงขั้นรุนแรงก็ได้นะ รุนแรงในที่นี้หมายถึงว่า อาจจะโกรธกันแบบจริงจังอะค่ะ ด้วยพลังงานของ6ไม้เข้ามา ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วยังมีทิศทางมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันนะ มีทิศทางมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันเพราะ3ไม้เข้ามาด้วย แต่เรื่องที่คุณจะโกรธกันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว หรือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกช็อก รู้สึกซีเรียส กังวลใจ เครียด แต่ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่มีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่แล้วอะ มันก็ไม่แน่เสมอไปนะ มันอาจจะแบบเกิดขึ้นโดยแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์มันมี3ถ้วยขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแล้วมันทำให้คุณพัวพันอยู่ในรักสามเศร้าเรา3คนก็เป็นไปได้นะ หรือ แฟนของคุณคู่ของคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขา แต่เขาอยู่เป็นปัญหาเป็นประเด็นให้คุณทั้งคู่ได้เกิดการขัดแย้งกันก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เพราะพลังงานของ5ไม้ตามเข้ามาแล้วเนาะ ก็บอกเลยว่าปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวยังไงแล้วชาวพิจิกนะคะ ตั้งรับกับปัญหานี้ให้ทันด้วยนะ บางทีแล้วมันไม่คาดคิดมาก่อน มันไม่เคยคิดมาก่อน เหมือนอยู่ๆเขาแบบลุกขึ้นมาแต่งหล่อแต่งสวยอะค่ะ มันดูผิดหูผิดตาอย่างเงี้ย ก็คอยสังเกตนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงนี้แหละ แต่ยังไงแล้ว ถ้าเดี๋ยวดูพลังงานต่อไปนะคะ ว่าพลังงานของเขาจะเป็นยังไงเนาะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันเหมือนกับ บุคคลที่3อะ มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะ ว่าตอนนี้พลังงานความรักของเขาเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานความรักของคนรักของชาวพิจิกนะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย The Fool ค่ะ เป็นไปได้สูงนะ ว่าถ้ามีคนเข้ามาแล้วเขาอาจจะอยากคุยด้วย เหมือนแบบ Nine of Cups อยากคุย อยากลองคุยดูว่าดูบริหารเสน่ห์ดูนะ สามดาบขึ้นมาตอกย้ำนะ The Magician คนคนนี้ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วมันทำให้เกิดการสปาร์กกันเกิดขึ้นได้ เหมือนร้อยวันพันปีไม่เคยคาดคิดมาก่อนหรอกว่าจะเป็นต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงจะได้เจอสถานการณ์แบบความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนซ่อนรักนะ พลังงานของ Nine of Pentacles ยังไงความรักยังอยู่ Nine of Wands และ The Moon เขาก็มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แหละ ยังคงอยู่ในใจเขายังคงไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนพอมีใครเข้ามาเขาก็อยากคุย อยากขายขนมจีบ Strength ยังไงแล้วยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ 9ถ้วยบริหารเสน่ห์แน่นอนค่ะ ถ้ามีคนเข้ามาบอกเลยว่า เขาไม่ปล่อยให้เวลามันผ่านไป เขาก็จะบริหารเสน่ห์ของเขาไป พลังงานของ2ดาบ เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูก อยู่ๆก็มีช้อยมีตัวเลือกขึ้นมานะ ก็บอกเลยว่าพลังงานของเขาในตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าบุคคลที่3ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ 80% นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าเดอะฟูลมารอตั้งแต่แรกนะ เหมือนกับรู้แหละว่าสิ่งที่จะทำอ่ะ มันจะก่อให้เกิดอะไรบ้าง ก็รู้ทุกอย่างแต่ก็จะทำ เหมือนอาจจะเริ่มต้นจากการคุยแล้วคิดว่าแค่คุยไม่เป็นไร แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดความไม่สบายใจให้กับชาวพิจิกอะค่ะ แล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดการทะเลาะกันได้ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วอ่ะ อาจจะต้องหลายๆคนอาจจะต้องพบต้องเจอนะคะ กับความสัมพันธ์รักสามเศร้าเรา3คนนะ แต่ยังไงแล้วเขาก็ยังเลือกคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาไม่ได้หนีหายไปไหน ไม่ได้ move on แถมอยากบริหารเสน่ห์ด้วยซ้ำว่า การมีคนรัก2คน คนคุย2คนเป็นยังไง 2ดาบอย่างที่มิกาบอกนะคะ สุดท้ายแล้วตัดสินใจไม่ได้ ถ้าพลาดไปคบแล้วเนี่ยตัดสินใจไม่ได้แน่นอน สุดท้ายแล้วเสียดายรักพี่เสียดายน้อง ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ค่ะ ในหลายๆคนก็เป็นไปได้นะว่าเกิดเรื่องการขัดแย้งกันระหว่างคุณกับคนรักนะ เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันเรื่องที่ไม่เคลียร์ใจกันทัศนคติมุมมองไม่ตรงกันนะคะ แล้วเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะ ก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังไม่ปล่อยมือจากกันไปไหนนะ พลังงานของสองดาบอย่างที่มิกาบอกนะว่าเลือกไม่ได้เลยตอนเนี้ยเดี๋ยวยังไงแล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่า เขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Queen of Wands นะคะ บอกว่าเขารักไหมเขาก็รักนะ ใจเขาอะรักเหมือนกับว่า Page of Wands ยังรักอยู่ 8ไม้นะคะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะแบบ อาจจะได้เที่ยวด้วยกัน มีทริปท่องเที่ยวเขาอาจจะกลับมาเอาใจคุณ เคลียร์ใจกับคุณนะ แล้วมันทำให้ อยากที่จะพาคุณไปดินเนอร์ อยากที่จะพาคุณไปเที่ยวก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะมีการติดต่อ contact มาจากทางโซเชียลก็ได้นะ เขาคนนี้มี ความคาดหวังอะค่ะว่าเขาจะเป็นคนไกลนะ เขาจะเป็นคนที่ต้องเดินทางมาหาคุณ หรือคุณเดินทางไปหาเขานะ แล้วมันอาจจะทำให้ ความรักความสัมพันธ์อะมีระยะทางขึ้นมาเกี่ยวข้องอะค่ะ ก็บอกเลยว่าคุณไม่ได้สบายใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ค่ะ ถามว่าเขายังรักคุณไหมนะ เขารักคุณอยู่นะ เขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะ แล้วยังอยากที่จะมีคุณต่อไปด้วยนะ ไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบ จะ move on หรือว่าจะหยุดเพียงแค่นี้มันก็ยังไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะอยากบริหารเสน่ห์ตัวเองที่เป็นอยู่ก็ได้นะ ความคิดที่เขามีก็คือค่ะเขามองไปถึงหลายๆเรื่องในตอนเนี้ยเหมือนเขามองว่าคุณก็ตรงสเปคตรงใจเขานะแล้วเขาเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะคนคนนี้แต่สุดท้ายยังไงแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณชอบคุณ Queen of Wands ในหลายๆคู่บอกเลยว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะถ้าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาก็คือแบบเป็นเรื่องที่ทัศนคติมุมมองไม่ตรงกันนะคะที่จะเจอขึ้นนะในความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีมือที่3เข้ามาก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเขายังไม่ได้แบบหลุดลอยไปจากคุณนะยังไงแล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะคะยังไงแล้วสถานการณ์จริงเขายังมีคุณอยู่นะยังคงรักคุณอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมคือการบริหารเสน่ห์ของเขาพลังงานของ8ถ้วยเข้ามานะก็บอกเลยว่าคุณรู้สึกน้อยใจเครียดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตามมาด้วย3เหรียญ The Hierophant รักค่ะรักแบบไม่มีข้อแม้เลยนะเพราะว่ามันเหมือนตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะพลังงานของ4ดาบ ก็บอกเลยว่าเป็นความเครียดสะสมนะบางครั้งบางทีนะคะอะไรอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันเฟล มันไอสิ่งที่เคยคิดว่าเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้ความมั่นใจที่เคยมีมันก็อาจจะหมดแต่มันสามารถชดเชยได้ด้วยวันเวลานะมันเหมือนกับว่าคุณต้องค่อยๆแบบปรับตัวปรับใจนะคะบางครั้งบางทีเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายอาจจะมีคนเข้ามาแค่อยากทักอยากใจอยากคุยอ่ะบางครั้งบางทีเขาก็อาจจะหลงไหลไปแบบไปคุยกับเขา อาจจะมีการแลกไลน์แลกเบอร์กันแล้วมันทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้ก็ได้นะคะในหลายๆคู่นะไงก็ฝากเตือนไว้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังต้องการความเชื่อใจกันอยู่นะโอเคค่ะยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะก็บอกเลยว่าสถานการณ์ความรักนะคะอาจจะพบเจอเรื่องตึงเครียดนะเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะงอนกันบ้างนะสุดท้ายแล้วก็ยังกลับมาคุยกันค่ะแต่ในหลายๆคู่นะก็ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่3ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะด้วยพลังงานแล้วอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ฝั่งเขาก็ได้นะที่จะมีบุคคล ดารารับเชิญเข้ามานะคะแล้วมันทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้เกิดการหึงหวงกัน แต่มันทำให้เกิดเป็นประเด็นกันได้นะคะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้เนาะ ยังไงแล้วมิกาก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ